ปลาตัวใหญ่คักแต่
จ้าพ่อน้อยเรา
เอาสิเฮ็ดจั่งใดกินล่ะ
จากแม่น้องไผมาเบิ่งกันเดี๋ยวจะนี่ล่ะมันนี่ล่ะกันอืม สิล้วนปลาเด้อจ้ะบัดนี้
จัดให้เลยตีบ่ค่อยจับไปทะแม่น้องก้อยว่าเอา
ที่เด็ดที่เด็ด เออ น้องพ่อน
โอ้วันนี้
โอ้ยมันสิกาย
โอ้
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพ่อรุ่นแม่ตู้ครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี สมองสุวรรณวันนี้มาเอาไม้น้ำลูกไส้พอหน่อยไปยามเบ็ดได้โอ้ยอลังการอีหลีว่ะ
ได้ปลาตองตัวนึงครับพี่น้องวันนี้เราฝากพ่อรุ่นแม่ตู้มือไว้เอ็ดยูเอ็ดกินครับนี่
โอ้ โอ้ตัวใหญ่เนาะพอหน่อย
ตัวพองามๆนี่แหละพ่อรุ่น
แต่ถือว่าโอ้ยจังซี่ก็ได้ก็มันไปได้อยู่ทางพุ่นเฮียแตกคือสั่นไปพุ่นนี่นี่บ่เคยพ้อปลาใหญ่หาปลาใหญ่บ่ใครมีแหม
แถว แถวทางบ้านดงน้อยมีได้แล้วเนาะพ่อรุ่นนะ
แม่นๆหายากเด้พอหน่อยปลา
เพราะมีได้ลำห้วยใหญ่
บ่ใครมีห้อยเบ็ดที่พ่อรุ่นเฮ็ดมาพอดีตัวนี้
นี่มาแล้วเด้อครับเอ็ดพ่อรุ่นเธอมานี่นี่นี่
โอ้ยเปิดงานแล้วพี่น้องนี่
บานนี้สปาขาวมาโลดครับมีญาติบานนี่ <laughs> สายสลิงย่างคักบานนี่พุ่นนะสาย
อืม ปลาขาวมึงใหญ่ปานใดวะติแม่นเฮ็ด โอ้ถือว่า
พีอีกับโอ้ยอันจักเท่าใดกัน
อันนี้สองร้อยปอนด์
สองร้อยปอนด์บอกพ่อรุ่นปาดตัว
แม่น เขาเอิ้นทักแปด
พี่ทักทักแปดมาตรฐานบ่ครับ
คืออยู่มันมันเออมัน พุ่นนะพี่น้องทักที่ดีแท้เด้
มาตรฐาน ผูกงัวก็อยู่เพิ่นว่า
คือว่า ปลาขาวตัวละสิบโลนี่
เห็นมาเนาะ
มียานแล้วบานนี่
อยากลองมึงอยู่เด้เนาะพอหน่อยเนาะ
แม่นพอรุ่นจักลองเนี่ยเด้ <laughs> มื้อใดมันสิมื้อใดมันสิว่าพอผู้นี้
ได้ยิน
มื้อใดสิมาถืออ่ะเดี๋ยวปลดเสื้อถุงก็ได้ครับพี่น้องบานนี้
อืม ใส่กระถุงห้อง
จ้าสวัสดีจ้า วันนี้มายามลูกจ้าได้มาเอาไม้นำ
<laughs> มาเอาอุปกรณ์การถ่ายทำนำลูกครับผม นี่แหละครับผม
นี่ล่ะจ้าสี่ตัวห้าตัวโอ้ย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 
ไมค์ <laughs> โอ้
บางเทียการไทยทำมันขู่ๆคากๆครับโอ้ยก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง
อืม เราก็ก็
เปลี่ยนเปลี่ยนอุปกรณ์ให้เรื่อยๆมิ่นตั้งให้ลูกชาย
แม่น แม่นก็พยายามปรับปรุงตกแต่งอยู่บางเทียพวกเขาพวกคากๆก็คิดนำพี่น้องอยู่ดอกก็
อืม
กะละมังมาว่างกัน
แม่น เที่ยวนี้ก็คิดว่าสิ
ผ่าน
ผ่าน
สิผ่านสิดี สิดีส่ำใดก็จังคอยติดตามครับ
<laughs> เทิงแม่ แม่ เทิงแม่ใหญ่ตู้อยากมาเล่นนำลูกชายนำ นำพร้อม
แม่น
แม่น
ล่ะครับ
อยากมาหาลูก
เยี่ยมลูกชาย
<chuckles>
อยากมาหาลูกก่อน
เยี่ยมยามทำข่าวไปซั่นล่ะเนาะโดนแล้วพอดี
ครับ
มาอุปกรณ์ใหม่นี่นะครับ เอาจังได๋จังไปพ้อกันอีกถึงอยู่บ้านเฮาพุ่นล่ะครับ
เฮ็ดจั่งใดกินล่ะวัยรุ่นปลาตองเฮา
เดี๋ยวไปฮอดแม่น้องไผพุ่นล่ะเป็นผู้อ
<chuckles>
จังสิมีไหม
อกไอเดียฝีมือนั่นผู้เล่าเฮ็ดเข้าใจเฮ็ดได้กิน วัยรุ่นมาฮอด แถวฝั่งน้ำซีครับนี่อีกบ่อนหนึ่งที่น้ำท่วม ก็ถือว่าเสียหายหลายครับ เดี๋ยวไปผู้ว่าบ่โพดว่ามันทะเลเทาพุ่นแล้วเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวพอยีรุ่นพาพี่พาน้องไปเบิ่งบ่อนสะพานครับบ่อนมันท่วมคักๆฝั่งนี้ก็ถือว่าคักอยู่ครับนี่ ก็ลดลงไปประมาณอยู่สองเมตรกว่าๆครับสองถึงสามเมตร โอ้ ทีมงานมอไซค์ โอ้แน่นอนมีแต่คันงามๆ โอ้ คักคักคัก กาแฟก็มาน้ำพอหนาวลวก พากาแฟมาเบิ่งน้ำ หุ่นน้ำพี่น้องเอ้ย คักอยู่ น้ำท่วม
มาหอดบ่ บ่ทันหอดบ้านหอดเคิงทางเมตู้หิวข้าวน้องชายอั่น
กฐินหน่อยเฮ็ด
เฮ็ดผัดข้าวให้จ้า
พัดเขาให้มีตู้ให้ยาแม่แม่ยาเพิ่น
ผัดข้าวกับอั่น
อืมกับยังไม่ตู้
ทอดหมูแดดเดียว
อืม
<laughs> กินไปนำทางไปรุ่น
ไปเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งน้ำซี่ว่าอยู่สะพานใหญ่น่ะมันลดลงหลายปานใดเนาะ
ไป ไป ข้าวผัด กับทอดหมูแดดเดียวกับทอดมันปลาตองกาย
ครับ ปลาตองไก่โอ้แน่นอนอีหลีเนาะ
<laughs> อาทิตย์น้อยเอาให้ไปพอนี้รุ่นข่อยกินนำทางดอก
หอดฟังน้ำซี่แล้วครับหอดสะพานซี่หอดคลองซี่พี่น้อง ถือว่าน้ำมันยัง ไหลลวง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 อยู่คือเก่าอยู่ครับ น้ำยังไหลอยู่ครับนี่ โอ้โหโพโลพองานเนาะย่ำไดเนาะสิบกนี่เนาะ น้ำซี่ก็ถือว่า ลดลงไปหลายเติบครับมาเบิ่งนี่มื้อนี้ เอฟ ซี บอกว่าย่ำผ่านไปผ่านมาถ่ายทำอีเบิ่งนี่เด้อมีรุ่นว่าซั่น ถือว่าลดลงหลายเติบครับคอยบกลงไปเรื่อยๆ อ๋อ อ๋อบัดนี้
ท่านว่า
ท่านบ่ท่านบ่ลองเบิ่งครับ เบิบโลด อ๋อมันหมานเด้อ
ของตายยาละบาด
อืม ท่านบ่ท่านบ่รุ่นน้ำกันครับนี่ ประดิษฐ์ประดอยเองได้เหียเพิ่นว่า โอ้ย
บ่ท่าน
บ่ท่านห่วยแม่นบ่อยู่บ่ โอ้ยบ่ท่านปลามันเลี้ยวเนาะ
บ่ท่านเลย
บ่ท่านซ้ำโอ้ยท่านปลา
โอ้ยได้ ต่อยน้อยตัวหนึง
ขาวหน่อยตัวหนึง เอาละ ไข่กอเฝ้า นี่ตีแนวได้อยู่นี่บ่ครับนี่
ครับ
โอ้ ก็ปลาไหลเติบอยู่นี่ พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ ฮะ ไปไปแล้วครับ
ครับ
ฮอดบ้านแล้วเด้อจ้าบัดนี้ น้ำเย็น มาหาพ่อเตี่ย เย้ยถึงโคนมาหาพ่อวันนี้บ่ได้ไปนำพ่อ ไปหาพ่อไปหาพ่อพ่อซื้อขนมมาฝากบ่
เออคนมาลัดพ่อดิคน
เออคือนอดพ่อได้เลย
วันวันพี่น้องนี่
ดีใจเห็นพ่อมา
ว่าเฮียนหลายเฮียน
บ่ได้ไปน้ำพ่อ
มาหอดแล้วมาหอดแล้วมาหอดแล้วหอดแล้วถ่ายอีนี่ล่ะ
ลงมาแล้วฮอดบ้านแล้วเร็วเร็วลงลงลง
ลงทำไมลูก
เร็ว
หอดเฮียนแล้วเอ้
ไปไปลงลงลงฮอดบ้านแล้ว
ย หอดบ้านหอดเฮียนแล้วลงรถ
ไปเอาไปแพร่ห่มออกหนาวสั่นแล้วเพิ่น
นอนดีแต่ เอายังไงจังจะไปกินข้าว นั่นกันเด้อพี่น้องปลาตองกันเสียที่ได้กินจังค่อยติดตามครับ ของฝากของต้อนพ่อน้อย ปลาตองไก่ว่าเนื้อปลาตองไก่ กับบักลิ้นฟ้าครับนี่หอดบ้านหอดเทียนนี่ก็มี ปลาตองไก่ ยังไงจังจะออกไปกินของน้ำกันเด้อครับ
อันอันนี้หมู่พ่อน้อยอันขูดเอาเนื้อมันแล้วเด้พร้อมเฮ็ดกินได้เลย
อืม ไป
เฮ็ดจั่งใดกินจั่งออกไปทุ่งนาพุ่นล่ะ
แมน
เอิ้นทีมงานออกไปเฮ็ดกินอยู่ทุ่งเนาะไปรุ่นเนาะ
แมน
มาฮอดบ้านแล้วเด้อจ้าบัดนี้อัน สิมาขูด แม่น้องไผว่าสิลาบเฮ้ยสิเฮ็ดจั่งใดบ่ขูดถามแม่น้องไผ
สวัสดีจ้าแม่น้องไออิสานบ้านดงน้อยเด้อพี่น้อง
มาฮอดบ้าน
วันนี้ประตูเลยสิขูด
ขูดถา
ปลาพ่อน้อยพะนะพี่น้อง
เอิ้น
ปลาตัวใหญ่คักแต่พี่น้องเฮาสิเฮ็ดจั่งใดกินล่ะ
ขูด ขูดถาพ่อน้อยเรา จากแม่น้องไผมาเบิ่งกัน
ลาบเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดถาเฮ็ดถาแม่น้องไผ
ขูดออกไว้
อันพ่อน้อยเราได้มื้อเช้านี่เด้
ปลาได้ใหม่ๆสดๆเลยตัวนี้
เออมื้อเช้านี่
อืม ให้ประตูขูดกันจ้ะ
ปลาตองแม่น่ะยุด
แม่น้องไผ่กำลังได้หมอหยังแน่เนาะ
ธิดาไก่ ปลาหมึกจ้ะ
<laughs> โอ้มื้อนี้
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
มันหยังแม่น้องไผ่
มื้อนี้สิตำทะเลสู่กิน
ปลาจะได้กินตามทะเล
พอผิดเอา พอผิดเอากุ้งกับปลาหมึกมาฝากจ้ะ
อืม ได้กินตำกุ้งสด
บ่
เปลี่ยนคนดังเด้อจ้ามื้อนี้
ครับ
<laughs> ลุงหยุดจ้า มื้อนี้ลุงหยุดกับป้าพิษมาเยี่ยมมายามเนาะ
ไปมาแต่ไกล คนดังมาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพ <laughs> ดังอยู่เด้อ
คนดังมาจากพระรามสองจ้ะ
เด้อ
คนดังเว้ย
คนดัง <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนกันดังแล้วเด้อบัดนี้ประตูเป็นผู้คั่วปลาจ้า วันนี้เฮาสิกินสวนอินทผลัมเด้อจ้า กินอยู่สวนอินทผลัม <laughs> เดี๋ยวบ่าวปุ้ยสิว่า นี่ล่ะจ้า บรรยากาศเย็นๆเลยพาป้าผิดกับลุงดุดมากิน อยู่ข้างสานี่แหละ
เจ้าของสวนพี่น้อง
<laughs> เจ้าของสวนมาเองเด้อจ้ามื้อนี้
นี่แหละเจ้าของสวน
<laughs> ป้าผิดกับลุงหยุดจ้า เพียงในประตู ใกล้แล้วไป
ใกล้แล้ว ใกล้แล้วล่ะ เดี๋ยวจังสิให้แม่น้องไผมาแล่บัดนี้ แล่ออกก็สิเฮ็ดสมพะนะแม่น้องไผว่า เฮ็ดสม
มาแล้วป้าผิด เจ้าของสวนอินทผลัมจ้ะ
จ้าเทศ สวัสดีจ้า
<laughs> มาแล้วมาแล้วมื้อนี้สิลาบปลาตองสู่กิน
โอ้เป็นตาแซ่บแต่ใส่ล่ะนี่ล่ะ
อืม นี่ละนี่ละประตูกำลัง
สมมัน
โอ้
เฮ็ด
ตัวใหญ่คักแท้
แม่น้องไผ
น้องตั้นจ้ะ
หลานชายมาดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มาแต่น้อยๆจนเป็นบ่าว
<laughs> เขาก็เห็นมาแต่น้อยจนเป็นบ่าว
ห้าปี
เอา นี่จ้ะแม่น้องไผ่สิมาเก็บผักเด้อจ้ะ
เก็บผัก
เก็บ
สวนเดิมนี่แหละจ้ะ
<laughs> สวนเก่าสวนเดิม กินกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละจ้ะนี่ มีทุกอย่างจ้ะหอม ผักกาดผักซี่
หอม หอมสิขอเป็นต้นเลยเด้มัน
ซี่จีนเขาก็มีแม่นบ่
จะไปใช้หลับ
แม่น้องไผ่ งามแล้วเริ่มงามขึ้นซุมื้อแล้วผักเฮา
นี่จ้ะ
ผักซี่จีนเฮาก็กำลังเริ่มงามเพิ่นเอิ้นผักซี่จีนคือเฮาบ่
ทางเมืองเลยเพิ่นเอิ้นหอมป้อมจ้ะ
<laughs> แต่ว่าเฮาเอิ้นจีน
คนไทยเพิ่นเอิ้นผัก
ผักซี่หยัง
ชีฝรั่งบ่
แม่นบ่ อันนั้นบ้านเฮาเอิ้นผักซี่ลาวจ้ะ
อันนั้นผักชีลาว
<laughs> เนี่ย ผักซี่ลาว เก็บเอานำ ยังในประตู
กำลังขูดจ้ะ
ขูดเอาเนื้อปลา
ขูดเอาเนื้อปลา
ขูดเอาแต่เนื้อมัน
ขูดแต่เนื้อจัง
อืมหลายเติบแล้วล่ะ
ขูดได้หลายเติบแล้ว
แม่น้องไผ่สิลวกกุ้งปลาหมึกจ้ะ
ลวกกุ้งกับ
อืม โอ้ยมื้อนี้สิได้กินตำกุ้ง
ปลา พี่น้อง
พี่น้องตรงนี้
หม้อบักใหญ่
<laughs> ตัวขาวจูนปูนอยู่
เครื่องต้องเป็นครกพุ่นเด้นี่จั่งสิพอ
เอาสิบ่คกใหญ่เอาพุ่นติแม่น้องไผ่
พุ่นแล้ว
มันเฮาสิได้ไปเอาคกใหญ่ตินะ <laughs> คกเฮาสิพอบ่ล่ะนี่ <laughs> โอ้ย
ต้องได้ไปครกใหญ่
คกบักใหญ่พุ่นแล้วเนาะ สุกแล้วเด้อจ้ะ พอแล้วพอแล้ว อืม ขาวจูนปูนติ
เอาน้ำแข็งมาให้ข่อยนะ
อันน้ำแข็งโปะติบัดนี้แม่น้องไผ่
น้ำแข็งโปะไว้ แข็งเปิดพี่น้องขอซิมนะ
น้ำ น้ำแข็งโปะไว้เด้อเอาผู้เฮ็ดซิมซะ
ขอซิมก่อนนะ
เป็นตาหวาน
อืมนุ่ม
หวานบ่
นุ่มจ้ะกรอบ
โอ้ น้ำแข็งโปะไว้ให้มันกรอบจ้ะ
บ่ต้องลวกโดน
อืม
เดี๋ยวจะไปเอาครกไงมาให้
มันสิ
แม่น้องไผ่สิล้วนปลาเด้อจ้ะบัดนี้
ล้วนเนื้อปลาตองจ้ะนี่
อืม ล้วนให้มันสุก
เอาสิก้อย
อืมก้อยติแม่น้องไผ่
ก้อยจ้ะ
อืมมันหน่อยเด้นี่
มันมีพ่อพ่อไหม
นี่นี่โอ้ยพอนี้รุ่นมันก็ดีมาก อัน ไปนั่นเทศนั่นนี่นี่นี่อยู่ สูบน้ำออกนี่ ขวกขากขวกขากโอ้ยข้างนี้มันสิถึกหนาเจ้า นี่วะ โอ้ยสว่ามันสิหน่อยเด้อนี่หอดปันนี่
บ่ผิดว่าเอาสมๆปะนะ
เอาซะอีก เตเอาจิตจ้าเลยเต เอา
คันเอาสมๆก็บ่ต้องห่วงซั่นดอก <laughs>
ฮึ จัดให้เลยเตมันก็จับไปทะ
จัดให้
พ่อเลยแล้ววันนี้ บึ๊บเอาเอาเอา สู่มือเดี๋ยวว่าล่ะ
สู่มือบ่ได้พุ่นนะ
โอ้บัดนี
แม่มัน้
บาดนี้
เอาคักบ่
มึงกักบ่ พอดีเลยล่ะแม่นไฟ เอาสมแท้แล้วบัดนี้
สมแท้แน่นอนจ้ะ
แม่หลวงพ่อว่าเอาสีสมๆเด้อบ่ว่าซั่น โอ้ ถึงไข่ผักไป
ไปพอแล้ว
ใส่ต้มปลาสดสมๆสิห้วยว่าซั่น
มันหลายกับ
ต้มปลาใส่หมดแดงเด้อจ้ะ
ปึ๊บ ที่เด็ดมีหอดไข่ผักพร้อมแล้ววันนี้
อืม ปลาไข่ผักก็มีอืม
โอ้ไฟแน่นอนอีหลี
ชูรสจ้ะ
ห้องน้ำกันปลาดุกอยู่เฮียนเด้อว่าติ
ข้าวคั่ว
ขัวไม่ไม่หอมๆน้องไผว่า
พริกจ้ะ
เอามา
ปลา เกลือใส่ไปแน่แล้วจ้ะ
มักที่สมๆนี่คือกันกับข่อยอยู่ดอก
ปลาปิดว่าเอาสมๆเด้อ
<laughs> อืม อืม
สมอันนั้น
สมหมดแดง
สมมดแดงจ้ะ สมมดแดง
ยังไปแต่กินว่าติ
อืม มักสมมดแดง
หอมข้าวคั่ว
เดี๋ยว
ขัวไหม
หอมหอมอยู่ใต้ร่มพี่น้อง
ขอหยอดปลาแดกจังเนาะ
หอมข้าวคั่วหอม
ที่เด็ด
คือสิแซ่บ
พริกป่น ปลาแดกน้ำ
เดี๋ยวผมกลมกันหน่อยติ
พ่นมาแล้ว เอามาหอมบัดนี้หอมมา
ผู้ใดนายยุทธบ่
หัวหอมแล้วก็ต้นหอมจ้ะนี่ แล้วก็ลูกโดด
ที่ดูโดดพร้อม คิดจาดเลยงาน
แต่แซ่บค่ะ
ซี่มึงดูบ่นี่ หอมมุยหุย
เป็นแต่แซ่บค่ะแท้
ท้องห้องจอกจอก หิวเขา
อืม ชิมน้ำเนี่ย
ของใคร
ปิด
ซี่มึงดู
พี่น้อง
ส้ม ถึกใจประพิษ
อืม
อ๋อ
หอมข้าวคั่วหอมพริกป่นแซ่บจ้ะ
ได้ล่ะ ได้หมดเลยเพราะว่ามันหลาย
สูตรพระรามสองตุ่มทุกอย่างใส่เบิดว่าซั่นแล้วว่ะ
สุดใจไฟกระพริบ
พ่อใส่อีก
หมด หมดกัด
หมดแดงแล้ว
พ่ออีก
อืม บ่พอ
สามสอง เป็นสีนัวๆนงๆเนี่ยว่าติ
ต้องเอาอีกอืม แซ่บบ่แซ่บจังซิมกัน
แม่น
น้ำตาลบ่เนี่ย
แม่นบ่
แม่นบ่
แม่นแม่น
น้ำตาลสักหน่อย
สูตรพระรามสองมันแม่นแม่นน้องไผ
อืม
บัดนี้ตัวจริงเสียงจริงมาเด้พี่น้อง
ของ
เจ้าเจ้าของร้านมาเอง
ของร้านมาเอง เจ้าของร้านมาเองเลย
เสร็จเลยหอม
รับประกันเลยว่าติ
อืม
เราไม่ได้กินง่ายดอกบางคำ
อยู่เขาย้อนวันอยู่เขาเมียเนาะ
ยั่วปูดองเด้อมื้อนี้ ที่เด็ดที่เด็ดครับนี่ สมๆเดือดๆจังหน่อย
เดี๋ยว
แก้แดด
ดูก่อน
จ้า
มาท่านสม
หลายๆเด้อมาเด้อมาเด้อจ้ะ
มาเด้อพี่น้องเลย
ได้เวลาเด้อวันนี้เตี้ย
อืมเดี๋ยวเวลาจะพงอันนี้จังหน่อย
เรื่องของปุ่นบ่
เป็นจังหน่อย
ปุ่นลงสวดยั่ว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 สิกัน
จังหน่อย จะได้
ส่วนบัวส่วนบัวเดียดเนาะเนาะ
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อจ้า ที่เด็ดที่เด็ด
นี่ที่เด็ด
ที่เด็ดค่ะ
โอ้คิดว่าเต็มโคกเหลียโคกพร้อมตัวนี้ จ่อยจ่อยจ่อยพี่น้องเฮาได้เบิ่งโอ้ยผู้มัก ตำทะเลร่วมนี่วันสิคักเด้
เออ
ตกตอนนี้
ได้มักแนวนี้
มาส่วนน้ำกันเด้อว่าติ
ฟองน้ำมันก็ติด
ลงหมดเนาะ
เอาลงหมดเลย
เป็นแซ่บ
คิดว่าเลี้ยวโคกเพิ่นว่า
เนาะ
ซี่มึงดูบ่ดิ
เนี่ย
ซิมก็สิซิม
ตอน
ตอนใหญ่ๆเด้อ
ซิมตอนแม่พี่น้อง
ตอนใหญ่
พี่แต่แม่น้องไผ่ร้อยซิมไปรอบๆเนี่ย
ไม่เราซิมแต่ปลาหมึกนี่
ๆว่าไปว่าแล้วเด้อ
เป็นไง
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บจ้ะ
เอา
มาเด้อพี่น้อง
อืมในการเร็วๆนี้
มาเด้อมาเด้อ
นี่ห้อยจังหน่อย เอาบัดนี้
เอาเคียนเอาคิด
โอ้วันนี้
โอ้ยมันดีใจ
ปลาตัว ดู
อืม
เอาวันนี้
โอเค
หอมพร้อม สูตร
แซ่บแซ่บมาเด้อ
สูตรปลาล่ำสองครับนี่ สิบสี่สุหมองสุบอลมาส่วนน้ำกันมื้อนี้หลายผู้หลายคน
ช่วยกัน
ภาพรวมเด้อครับนี่ คือว่าหลายผู้หลายคน มื้อนี้ทีมงานพระรามสองมาครับ ขาดอันนาวิทย์นาวิทย์วันนี้มามาเด้อนาวิทย์มื้อนี้ แซ่บๆน้ำทีมงานเด้อน้ำ หมู่ น้ำผีน้ำน้องส่งลูกไส้
กับเมียมา
สุดรอมาสองคนกับคนข้างศอกคนมามื้อนี้
แต่ลูกไส้มัน
น้องไผบ่มาที่สุดรอเฮา
สุดรอไปจังไหนบ่
น้องไผน้องไอ้
ไม่ได้หัวรอนางหนา
นั่งหน้าเด้อว่าเตี้ย
ไม่ได้หัวรอ
นั่งตรงนี้ก็ได้ คิดตันไตเติ้ลนั่งเลยนั่งเลยลานั่งเลย
นางเลย
กล้องอยู่นี่กัน
อืม
มีกล้องเด็ก
ทางนู้นมันจะชัดกว่า
ตรงนู้นมันจะเห็นชัดไง
โอ้ยยันยันผู้สาวเห็นความรอบ่เนาะจิตตันนี่เนาะ อืม
ก็นี้
ขนาดพี่ไหมตั้น
ตั้งนั้นมานะ
อยากกินส้มตำอ่ะ
เขาสิเต็มจอเด้นี่
อืม
ต้มตำเอา ไปให้น้องปั้นนะ เอาไปให้หมู
ผู้ใดล้างผัก
ยศนะ
เอามาเด้อมาเด้อมาเด้อวันนี้ได้การแล้วเด้อวันนี้
มาเด้อจ้ะ
หลายผู้หลายคนครับ เหลืออยู่
เอา
เหลืออยู่ประมาณในคนเหลืออยู่ประมาณ
เหลือหลายอยู่
ห้าหกคนนี่เนาะยังสิครบทีมเนาะ
เหลือหลายคนอยู่
แม่นหกคนอย่างนี้หน่อยหกถึงหกหกคือแปดผลบุ เอ้คนจังสิครบทีมเนาะจังสิครบคณะครอบครัวของ
เอาใส่ข้างข้างรถ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่
มาเด้อพี่น้อง
ลูกหลายจ้ะ
อืมลูกหลายลูกหลานหลาย
น้องพ้อย เออ
นับนับหมดลืมนับน้องพ้อย ลูกลูกก็หลายหลานก็
แม่น
มาเด้อน้องพ้อย
หลาย
อืม
ไอ้ยังลูก
เป็นได้เนาะคุณหมอ อาพ่อกับแม่ไปอยู่พุ่นตัวดีว่าตัว
เอาช้อน
อืม
น้องไอ้ก็ยับเข้ามา
บ่ได้บ่ทันได้สอนเอาขี้เด้อบวงว่าติ
ไอ้ยับไปอีกนะ ไอ้แล้ว
โอเค
ไปเดี๋ยวไป
เป็นได้ไหมตัวแซ่บบ่
แซ่บมาเด้อจ้ะ
อ๋อสิกิน
แม่แล้วว่านั่งเบิ่ง
วัยรุ่น
นั่งก่อนนั่นดีใจลูกมาหลาย
อืม
กินบ่ทันลง
กินอยู่นี่จังอ่ะจังสิบ่
กินบ่ทันได้อยู่ติ
จังสิบ่อังกันเนาะกินอยู่สวนนี่นั่ง
อืม แม่น
ยาว
ที่กว้างลมเย็นตอนเข้าแลงแดดลมลมตกครับ เห็นโตยังว่า
เดี๋ยวสิออกมาได้
อืมบ่มันก็ติดธุระอ่านหนังสืออยู่มั้งน้องไผ แม่นบ่ล่ะ
เอาของไปฝากให้เอื้อย
โอ้ยายเพิ่นลืมมาเด้อแพ่น้อย ฮอดสารคามไปบุ
เอาเมียไว้พด
ไปเดินน้องไผจิตจาดบ่
มาเด้อพรชัยอยู่อั่นระยองอยู่ปลวกแดงจ้ะ
โอ้ เอฟ ซี ทางปลวกแดงจะมีตัว
แม่นทั้งระยอง
เอฟ ซี สุหมองสุบอนแล้วครับมาแซ่บๆเหมือนกันนำ ครอบครัวของ ทีมงานอิสานบ้านดงน้อยครับ
ลาบไป
มันท่านได้ครบ
ไปนี่ล่ะปลาซี่มึงไป
เดี๋ยวมาเลย บ้านพ่อหน่อย
พ่อน้อยเอาให้ตัวน้องไผ
ลาปลาปลาน้อย
เงียนลาปลาพ่อน้อยซอยเดิม
เพิ่นว่ามันได้มาแต่น้ำโขงที่
คือดิพ่อเตี้ยยี่พ่อมาเตือนว่าเตี้ย เอาเลยก็ขอบคุณเด้อ เอฟ ซี สุหมองสุวรรณนะครับที่ติดตามอิสานบ้านดงน้อยฝากกดไลค์กดแชร์
ใจลูกหลานมาหลาย
ฝากกดติดตามนำนี้ด้วยครับ คลิปนี้วันนี้วัยรุ่นพร้อมทีมงานครับพร้อมครอบครัวจุนยังไงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้อง